ขอ อนุญาตนะสวัสดีทักทายนะฮะนี่กันเป็นการ stream YouTube ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ กับผม ผู้ชนะสี่ทิศนะครับทำไมผมถึงขึ้นหัวข้อว่าคิดบวก คิดบวกคืออะไร การที่ ใช้ข้อเขียนว่าคิดบวกก็เปรียบเสมือนการ2บวก3เท่ากับ5นะก็คือจะมีผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันผลลัพธ์ที่ว่านี้ถ้าเป็นในแนวทางของความคิดล่ะ ถ้าเป็นในแนวทางของความคิดมันจะเป็นยังไง ความคิดที่จะต้องมีสิ่งที่ ต้องเป็น คิดถึงว่าได้นะได้แต่ในที่นี้ไม่ใช่ประการเห็นแก่ตัวนะได้พลังบวกมาเพิ่มเติมในสภาพจิตใจของเรา อย่างเช่นวันนี้ผมคิดบวกในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ สังเกตดูนะครับทุกคนการออกกำลังกาย เป็นการคิดบวกแบบที่ไม่ใช้ตัวเลขแต่ใช้พลังทวีคูณในการใช้แรง ในการคิดบวกของผมก็คือผมจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดี ใช่ไหมถึงยังจะมองไม่เห็นภาพที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แต่มั่นใจได้ว่าผมจะเป็นคนสุขภาพดีอย่างแน่นอน ถ้าผมเริ่มต้นแบบนี้ด้วยวิธีคิดแบบนี้ สิ่งจะได้มาก็คือพลังงานทางความคิด อันนี้เป็นการไลฟ์ สดทาง YouTube เป็นครั้งที่2ครับก็ขอขอบคุณ FC หรือแฟนคลับทุกๆท่านนะฮะที่ให้เกียรติติดตาม แล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมแชร์ ชอบในสิ่งที่ผมพูด ชอบในสิ่งที่ ผมส่งต่อนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำยังไงคุณก็ได้ ความรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองอย่าง 100% อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีคิดบวกในเรื่องของ วันนี้ผมมองภาพของตัวผมเองเป็นนักเพาะกาย นักเพาะกายคือการคิดบวกนะครับ นักเพาะกายเฮ้ยเราคงจะเป็นคนที่มีหุ่นที่สวยงามดูหล่อเท่สมวัยจังเลยอันนี้คือพลังงานในทางความคิดที่เป็นบวกก็คือความคิดที่เป็นบวกสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็เติมพลังให้กับ ทุกๆท่านที่คิดในแนวทางนี้นะครับ ก็อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณมีความสุขนะครับ ไม่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ของคุณจะเป็นเช่นไรจะเป็นแบบไหนจะเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายรุนแรงมากมายขนาดไหนในประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน แต่พลังงานบางอย่างจะต้องมีก็คือการคิดให้ตัวเอง รู้สึกดีรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่มันก็ดับไปหรือคิดในเชิงของธรรมะนะครับในความรู้สึกของเราเองเราจะต้องเป็นคนที่มีความเมตตาความเมตตาก็คือส่งพลังงานให้เพื่อนเพราะว่าวันนี้คุณมีพลังงานที่เป็นบวกอย่างล้นเหลือในตัวคุณก็เหมือนกับแสงไฟหรือแสงสว่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ แสงไฟให้คุณภาพอะไร ให้คุณเพื่อที่จะมองเห็นทางเห็นของหยิบของใช้หรือทางเดินอะไรพวกนี้ครับนี่คือพลังงานบางอย่างที่บอกว่าพลังทางบวกและพลังทางลบมันแตกต่างไงพลังทางลบจะดึงดูดพลังงานของคุณออกไปนั่นเองแต่พลังงานในเชิงบวกนี่จะสร้างความแข็งแกร่งจะสร้างความรู้สึกดีจะสร้างความเป็นไปได้จะสร้างความสมหวังจะสร้างแรงกระตุ้นความกระตือรือร้นให้กับชีวิตของคุณ ในทางกลับกันพลังงานบวกจะดึงทุกอย่างออกจากชีวิตคุณไม่มีการเพิ่มเติมให้เลยก็รู้สึกคิดถึงก็รู้สึกแย่คิดถึงก็รู้สึกหดหู่ท้อแท้หมดหวังแล้วก็เสียใจไปนั่นเองนะครับทุกคน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชีวิตจะต้องเป็นพลังบวกนอกจากการบวกตัวเลขหลักคณิตศาสตร์นะตัวเลขหลักคณิตศาสตร์ของความรวยนะครับแต่ในทางกลับกันสิ่งที่คุณจะต้องมีพลังงานบวกก็คือทางความคิดที่ไม่ใช้ตัวเลขนะครับใช้อาจจะคิดถึงบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเหมือนที่จะได้มาหรือมันเกิดขึ้นแล้วอันนี้คือพลังงานบวกแบบ 100% ในทางความคิดนะครับเขาบอกว่าคนเราคิดถึงสิ่งไหนที่เป็นพลังงานเราก็จะเป็นคนที่มีพลังงานเหมือนวันนี้คุณคิดถึงในเรื่องของอาหารคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองมีพลังงานทันทีทั้งที่ยังไม่ได้กินนะครับเพราะว่าความรู้สึกในพลังบวกเขาจะรับรู้ในส่วนตรงนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ผมผู้ชนะสี่ทิศก็มาทักทายเพื่อนๆ ขอ5 นาทีต่อวันก็แล้วกันในเรื่องของเชิง ชั้นเชิงทางการพัฒนา สุขภาพจิตใจก็แล้วกันนะครับเป็นการแชร์ในส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งก็เพื่อเป็นแบบอย่างหรือเป็นแนวทางครับผมทำการเรียนรู้นี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ฟรีๆในเรื่องของชีวิตคนคนหนึ่งว่าคุณสามารถที่จะผ่านประสบการณ์ชีวิตนี้ไปได้ด้วยวิธีการคิดบวกนั่นเองขอให้ทุกคนจงโชคดีครับสวัสดีครับ